สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องเซียนหลิมไปกันต่อ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วท่านผู้ชมสำหรับรอบประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 วันจันทร์หน้าที่จะมาถึงนี้ผลรางวัลจะออกแล้วนะจ๊ะ มาดูคลิปนี้จะสรุปสายล่าง ตัวเลขที่สรรหามาจะได้ตัวไหน ประกอบการตัดสินใจท่านผู้ชมผู้ฟังสำหรับช่วงแรกๆที่ลงคลิปเนาะท่านผู้ชมเปิดฟอทำการแสดงนวลหลักหน่วยล่างแบบคู่ขี้ดูดีมีสไตล์นะครับท่านผู้ชม ผมจะเน้นที่ตัวคำนวณไปเลยนะครับ วัดใจไปเลย เน้นหลัก เน้นหนักๆเลข7ผมก็ลองทิ้งไว้สัก2ชุดคือ07แล้วก็47พิจารณาเอา ส่วนในสายล่างตามสถิติหวยที่ออกในวันที่ทำการแสดงส่วนมากจะมี5กับ8ออกบ่อยมากที่สุด ผมเลยลองจับคู่เป็น57แล้วก็75มาเขียนเพิ่มใส่ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะท่านผู้ชม สรุปล่างจะมี57ตัวหนึ่งเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งผมก็ได้ทำการแสดงสูตรหน้าเวทีอีกสูตรหนึ่ง ผมก็จะทดลองไปเลยนะครับ เอาสิ่งที่มีมาทดลองผิดถูก ไม่มีใครรู้คำตอบที่ออกมาคือผล ว่าจะเข้าวินหรือเปล่า ได้9ได้2ได้3คือหลัก10ล่างนั่นเองทุกท่านผมจะนำชุดนี้มาเป็นตัวยืนการก็แล้วกันส่วนในสายล่างเป็นล่าง509เพราะฉะนั้นผมจะจับคู่หลักหน่วยผมเลข7หลัก10มี9มี2มี3จะจับคู่กันเลยแล้วครับท่านผู้ชมเรามาดูกันว่าตัวไหนจะไปตรงสเปคมากที่สุดก็จะได้9 7 2 7 3 7 27คือชุดตัวแทนนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ถอยออก ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ซึ่งคราวนี้มาดู ตำแหน่งที่มันจะน่าจะเป็น2นี่ก็มีนะท่านผู้ชมนะ2772แต่ชุดตัวแทนอ่ะพิจารณาเอา เพิ่งออกไม่นาน72ข้างบน หรือจะข้ามงวดแล้วกลับมา ก็ไม่เป็นไรนี่ ส่วน ตำแหน่ง5 7 7 5ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ ส่วน0 7 4 7ไม่มีในตำแหน่งนี้นะคุณผู้ชมนะพิจารณานะ9เป็นไปได้ไหมนี่ไง9นี่ถ้า6มานี่ไส้แตกเลยนะท่าน อ่ะ ยังไงก็แถมเลข6ให้ก็แล้วกันตรงนี้ เดี๋ยวจะไส้แตกตัวนี้ไปกลับนะจ๊ะ ซึ่งมาดูแล้วในตารางที่ผมนำเสนอ หวยที่จะออกผมทำตารางไว้อยู่ ตารางในรอบนี้ท่านผู้ชม ตัวเลขที่ได้ มีอยู่ ประมาณนี้ เห็นไหม ไม่เห็นการ ซึ่ง ตัวเลขที่เขียนไปในนี้ จะมี ในตาราง ยกตัวอย่าง76 70 47 7 97มีไหมมีไหมนี่ ยังไงก็ขอให้มันมีในนี้เพราะ ไม่เคยพลาด ต้องบอกว่าไม่เคยพลาด แต่หายากซะเหลือเกิน ชุด27 27คือชุดตัวแทน มีในนี้ทั้งหมดแหละแต่ไม่ได้จับคู่ชมพิจารณาเอา ถ้าคัดเด่นสุดนะถ้าเข้าตาม เอาตามสูตรถ้าสูตรมานะ สูตรมาถ้าสูตรหลักสิบมานะ กับหลักหน่วยมานะ คือที่ชุดนี้ วัดใจไปเลย ชอบตัวไหนจัด วันที่16ต้องใช้คำว่ารอผล ชอบเป็นพิเศษ ชม ชอบเป็นพิเศษ มากที่สุด รองลงมาก็ น่าจะมาเน้นที่หลักสิบ ในชุดหลักสิบที่ชอบมากที่สุด นี่ก็ลดหย่อนลงมา ที่หน้าเอา มาตัวใดก็จับ ตัดตัวใดก็ถอยออกไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ส่วนในสายบน สรุปร่างสรุปบนกันไปเลยดีกว่านะท่านผู้ชมในสายบนเนี่ย ก็ขอทดลองสูตรอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะท่านผู้ชมเด่นบน ก็จะมาไหมเลข4กับเลข1เลข4กับเลข1คุณจะมาจับใส่ตัวไหน ท่านผู้ชม51 49ไหวป่ะ เพราะฉะนั้น ชุดบน เวลาอีกนิดนึง บน41 51 24แล้วก็26ตรงพิจารณาเอา มี ยังขาดอีกเลขหนึ่งคือเลข9เอาพิจารณาเอา29ไปแล้วโอ91จะเป็นอย่างไร สายบน เอาเวลาเบิดเวลาไปพอกันไหมคลิปหน้ารอบนี้สวัสดีครับผม